อย่าตีกรอบให้ตัวเองเพียงเพราะชื่ออาชีพนะคะ มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนค่ะกำลังบอกว่า เฮ้ย ถามว่ามีอาชีพอะไรก็ตอบชื่ออาชีพของตัวเองมาอ่ะอย่างปอเนี่ยนะคะ มีอาชีพถ้าพูดชื่ออาชีพคือมีอาชีพเป็นครูนะคะ แล้วก็เป็นนักเขียน แล้วก็เป็น content creator นะ นี่คือชื่ออาชีพ แต่เราจะไปรู้เหรอ ในวันข้างหน้าเนี่ยนะคะ จะมีอาชีพอะไรแปลกๆใหม่ๆ เข้ามาอีก ดังนั้นปอจึงไม่จำกัดตัวเองแค่ชื่ออาชีพสามอย่างค่ะ ปอบอกตัวเองว่าฉันเป็นนักสื่อสารที่ดี นี่เห็นไหมคะ นักสื่อสารไม่ได้จำกัดแค่ครู นักเขียนหรือ content creator นะคะ อาจจะเป็นวิทยากรก็ได้ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้อีกนะคะ ในอนาคตจะไปรู้เหรอจะมีอาชีพอะไรใช่ไหมอ่ะอย่างสมมติบางคนเป็นหมอ อย่าเพิ่งจำกัดตัวเองว่าฉันเป็นหมอ ให้บอกตัวเองว่าฉันเป็นผู้ที่ทำให้คนมีสุขภาพดี นี่เห็นไหมคะ อาชีพที่ทำให้คนมีสุขภาพดี สามารถเป็นได้หลายอาชีพนะคะ อาจจะเป็นคนที่ในภายภาคหน้าคุณอาจจะไปผลิตอาหารเสริมก็ได้ ไปวิจัยอะไรก็ได้นะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้เหมือนกัน ไม่ได้จำกัดตัวเอง หรือคุณมีอาชีพทำความสะอาด อ่า ทำความสะอาดก็คือ บอกตัวเองค่ะว่าฉันเป็นผู้ที่ทำให้โลกนี้สวยงาม นี่เห็นไหม เจ๋งไหม พอบอกทำให้ตัวเองเป็น เป็นผู้ที่ทำให้โลกนี้สวยงาม โอ้โห ดูแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการน่ะ ดังนั้นเราไม่รู้หรอกค่ะ ว่าในอนาคตโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน และมีอาชีพอะไรเข้ามาอีก อย่าจำกัดตัวเองเพียงเพราะชื่ออาชีพค่ะ เพราะไม่แน่ค่ะ ในวันข้างหน้าค่ะ เมื่อคุณกลับมาส่องกระจกดูตัวเองอีกทีนะคะ คุณอาจจะพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ก็ได้ค่ะ